F สิบหก เจ้าเวหาผู้ปกป้องน่านฟ้าไทย เครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูงที่ออกแบบเพื่อความคล่องตัว การเร่งทะยานและการควบคุมที่คมกริบ กลายเป็นภาพชินตาของผู้คนที่อาศัยใต้ร่มผืนฟ้าไทยมาหลายทศวรรษ นั่นคือ F สิบหก เจ้าเวหาที่รับหน้าที่สกัดกั้นภัยคุกคาม เฝ้าระวังน่านฟ้า และยืนหยัดเคียงข้างนักบินไทยในยามที่ผืนฟ้าต้องการผู้พิทักษ์ หนึ่ง กำเนิดเสือเวหาแห่งยุคใหม่ F สิบหก ถูกพัฒนาจากแนวคิดเครื่องบินขับไล่ยุคใหม่ที่ต้องเบา คล่องตัวและชาญฉลาด ใช้ระบบควบคุมการบินแบบ Fly by Wire ร่วมกับโครงสร้างน้ำหนักเบาและเครื่องยนต์แรงขับสูง ทำให้การตอบสนองฉับไว เสมือนเป็นส่วนหนึ่งของสัญชาตญาณนักบิน การออกแบบเน้นอัตราเร่งและอัตราเลี้ยวเหมาะกับสถานการณ์รบที่ต้องตัดสินใจในเสี้ยววินาที เมื่อประจำการในกองทัพอากาศไทย F สิบหก ได้รับการปรับปรุงระบบสื่อสาร การนำร่อง และเรดาร์ให้สอดคล้องกับภูมิประเทศและยุทธศาสตร์ชาติ ปฏิบัติภารกิจหลากหลาย ตั้งแต่การป้องกันน่านฟ้า การสกัดกั้น การคุ้มกัน ไปจนถึงการสนับสนุนกำลังภาคพื้นภายใต้กรอบกฎหมายและความมั่นคงของประเทศ สอง รูปทรงที่ออกแบบมาเพื่อการควบคุมอย่างแม่นยำ ปีกกวาดและครีบเสถียรทรงสามเหลี่ยมเรียวยาว ถูกออกแบบให้เลี้ยวได้คมแต่ยังทรงตัวดีที่ความเร็วสูง ช่องรับอากาศใต้ลำตัวจ่ายลมสม่ำเสมอให้กังหัน แม้เผชิญมุมปะทะรุนแรงระบบ Fly by Wire ประมวลผลคำสั่งและภาระโครงสร้างแบบเรียลไทม์ ช่วยให้นักบินควบคุมได้เต็มที่โดยยังคงเสถียรภาพ เครื่องยนต์เทอร์โบแฟน พร้อม Afterburner ให้แรงขับสูง ดันสู่เพดานบินและความเร็วเหนือเสียงอย่างมั่นใจ ภายในคอกพิท กระจกบังลมทรงฟองสบู่ เพิ่มทัศนวิสัยรอบทิศ Head Up Display แสดงข้อมูลสำคัญบนระดับสายตาลดการละสายตาจากภารกิจ ทำให้ตัดสินใจได้รวดเร็วในวินาทีสำคัญ สาม เรดาร์ เซ็นเซอร์ และอาวุธ การป้องกันน่านฟ้า เริ่มจากการมองเห็นและตัดสินใจก่อน เรดาร์หลายโหมดของ F สิบหก ตรวจจับ ติดตาม และแยกเป้าหมายทั้งอากาศและภาคพื้น พร้อมลิงก์ข้อมูลยุทธวิธีที่ทำให้เครื่องหลายลำรับรู้สภาพสถานการณ์เดียวกันแบบเรียลไทม์ ด้านอาวุธ ครอบคลุมตั้งแต่ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ ไปจนถึงอาวุธนำวิถีอากาศสู่พื้น และปืนกลภายในลำ รองรับทั้งการสกัดกั้นและการโจมตีแม่นยำ ภายใต้กฎการใช้กำลังและการคำนึงถึงความปลอดภัยของพลเรือนอย่างเคร่งครัด สี่ ภารกิจ Air Policing เส้นบางๆ ระหว่างสงบกับวิกฤต ภารกิจหลักคือการลาดตระเวนและสกัดกั้นอากาศยานที่ไม่ประสานงาน ระบบเรดาร์ภาคพื้น ถ่ายทอดข้อมูลสู่ฝูงบิน standby เมื่อนาฬิกาเริ่มเดิน นักบินต้องขึ้นบิน และเข้าหาเป้าหมายตามขั้นตอนที่กำหนดไว้อย่างชัดเจน เบื้องหลังคือการคำนวณเส้นทาง ความเร็ว การใช้เรดาร์อย่างรอบคอบ การยืนยันตัวตน และการบังคับใช้อำนาจอย่างพอเหมาะ ทุกจังหวะมุ่งรักษาอธิปไตยน่านฟ้า โดยไม่สร้างความตึงเครียดเกินจำเป็น ห้า ยุทธวิธีที่ปรับตัวเสมอ ภัยคุกคามยุคใหม่มาพร้อมโดรน สงครามอิเล็กทรอนิกส์ และอาวุธพิสัยไกล Fสิบหก ของไทยจึงได้รับการอัปเกรดซอฟต์แวร์ ระบบลิงก์ข้อมูล และมาตรการต้านการรบกวนสัญญาณอย่างต่อเนื่อง ยุทธวิธีสมัยใหม่ให้ความสำคัญกับข้อมูลพอๆกับอาวุธ นักบินต้องผสานข้อมูลจากเรดาร์ สภาพอากาศ และหน่วยภาคพื้นให้เป็นภาพเดียว การชนะจึงอยู่ที่ข้อมูลที่ถูกต้อง ตรงเวลา และปลอดภัย หก ความปลอดภัยและวินัย เกราะที่มองไม่เห็น ความเร็วและแรงกดดันสูงทำให้วินัยคือหัวใจของความอยู่รอด ทุกเที่ยวบินผ่าน checklist ละเอียด พร้อมการติดตามสภาพร่างกายนักบินอย่างต่อเนื่อง ช่างอากาศยานทำงานตามมาตรฐานเข้มงวด ตรวจสอบทุกชิ้นส่วนตามกำหนด ความปลอดภัยเริ่มตั้งแต่เครื่องมือชิ้นแรก จนถึงการแตะรันเวย์ การป้องกันประเทศจึงเป็นผลงานของทีมงานทั้งระบบ ไม่ใช่เพียงนักบินในห้องนักบิน เจ็ด มิติพลเรือน เมื่อเจ้าเวหามอบความเชื่อมั่น การแสดงการบินในงานสาธารณะช่วยถ่ายทอดความรู้และแรงบันดาลใจ พร้อมอธิบายวินัยและความปลอดภัยที่อยู่เบื้องหลังทุกท่าบิน นอกจากนี้การลาดตระเวนในภาวะฉุกเฉิน ภัยพิบัติ หรือภารกิจค้นหาช่วยชีวิต ยังตอกย้ำบทบาทของกำลังทางอากาศในฐานะหลักประกันความมั่นคง ที่ทำงานร่วมกับสังคมอย่างรับผิดชอบ แปด เครื่องกับคน ความไว้วางใจที่ก่อรูปโดยเวลา ความสัมพันธ์ระหว่างนักบินกับ Fสิบหก คือพันธะทางวิชาชีพที่ยึดด้วยมาตรฐานและการฝึกอย่างต่อเนื่อง บทเรียนจากความผิดพลาดเล็กน้อย ถูกใช้ย้ำเตือนถึงผลกระทบใหญ่ที่อาจตามมา ทุกการขึ้นบินผ่านการวางแผน ตรวจสอบ และยืนยันความพร้อมอย่างเป็นระบบ ภาพที่ดูเรียบง่ายบนรันเวย์ คือผลรวมของความพยายามและความรับผิดชอบจำนวนมาก เก้า บทบาทในยุคเครือข่าย เชื่อมฟ้า เชื่อมดิน การป้องกันน่านฟ้ายุคใหม่ อาศัยเครือข่ายข้อมูลจากอากาศและภาคพื้น ระบบเรดาร์ เครื่องบินบังคับการ และเครื่องขับไล่ทำงานร่วมกันแบบเวลาจริง เมื่อพบเป้าหมายผิดปกติ ฝูงบินได้รับข้อมูลครบถ้วนก่อนปฏิบัติการ การตัดสินใจจึงรวดเร็ว แม่นยำ และอยู่ภายใต้กรอบกฎหมาย เพื่อให้ความมั่นคงมาก่อนความเสี่ยง สิบ มองไกลไปข้างหน้า แม้เทคโนโลยีจะเปลี่ยนไป Fสิบหก ของไทยยังคงเป็นกำลังหลักที่ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ควบคู่การฝึกนักบินรุ่นใหม่ การฝึกผสม และการบูรณาการกับแพลตฟอร์มสมัยใหม่ เป้าหมายไม่ใช่ความหวือหวา แต่คือการรักษาน่านฟ้าไทยให้ปลอดภัยต่อการบิน เศรษฐกิจ และชีวิตผู้คน ฟ้าที่สงบในวันนี้คือผลจากการฝึกหนักเมื่อวาน และการเตรียมพร้อมสำหรับวันพรุ่งนี้เสมอ Fสิบหก คือสัญลักษณ์ของความคล่องแคล่ว ความแม่นยำ และความเชื่อมั่นในภารกิจปกป้องน่านฟ้าไทย รูปทรงที่เกิดมาเพื่อควบคุมอากาศ ผสานระบบอาวุธและเซ็นเซอร์อัจฉริยะ ทำให้ตอบโจทย์ทั้งการสกัดกั้นและการสนับสนุนภาคพื้น ขณะที่วินัยและมาตรฐานความปลอดภัย คือเกราะที่ทำให้ทุกเที่ยวบินเริ่มและจบลงอย่างปลอดภัย ยิ่งเมื่อเชื่อมเข้ากับเครือข่ายข้อมูลและการฝึกผสมกับมิตรประเทศ Fสิบหก ยังคงยืนอยู่ในบทบาทผู้พิทักษ์ที่เชื่อถือได้ของน่านฟ้าไทยณวันนี้ และยังคงมุ่งหน้าสู่วันพรุ่งนี้ด้วยความพร้อมที่ไม่เคยผ่อนลง ฟ้าสีครามที่เงียบสงบเหนือเมืองและภูเขา เป็นผลลัพธ์จากเสียง Afterburner ที่ทำงานอย่างมีวินัยอยู่เบื้องหลังเสมอ